สวัสดีครับผม วันนี้มีคลิปมาให้ชมกันนะครับ ขนุนนี่ครับ ขนุนสุกแล้ว เย้ ขนุนสุกแล้วนะฮะ ขอบคุณผู้มีกระคุณนะครับ ที่ส่งขนุนมาให้ แล้วก็ กล้วยนี้จากเขียวๆนะฮะ สามวันที่แล้ว ตอนนี้เริ่มเหลืองอ๋อยแล้วครับ กินจะไม่ทันแน่ๆเลย <laughs> สงสัยต้อง ลงไปข้างล่างให้แบ่งให้กระรอกกินด้วยในสวนนะฮะ แล้วก็ อาจจะให้คนสวนกินด้วยสักหวีหนึ่งหรือว่าอะไรเงี้ย เพราะว่า น่ากินสุกแล้ว หล่นแล้ว ตั้งไม่ได้แล้ว มาดูขนุนดีครับ มาดูขนุนกันดีกว่า เมื่อกี้เฉาะมาตอนแรก สามวันที่แล้วมาพร้อมกันนะกับกล้วยครับ โอ้โห ดูก่อนครับ นี่ฟูแบบ ใหญ่มาก กลิ่นหอมฮะ ได้รับกลิ่นด้วยนะครับ จมูกได้รับกลิ่นนะฮะ อืม แล้วก็ไหนลองกินดูก่อน อื้อหือ สุดยอดเลย ได้รับรส ได้รับรสด้วยละ ไม่ใช่ได้รับเลิศ ได้รับรสด้วย อืม ใบมะยังโอเคอยู่นะฮะ อืม กินได้หลายวันนะ มีข้างซีก กินได้หลายวัน แกะแช่ตู้เย็นไว้ กินแก้ร้อนในไปด้วย เขาว่างั้นนะ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> อืม อืม หอมมากจริงครับ กลิ่นหอมมาก อร่อยด้วย ชอบกินผลไม้ครับ อืม อื้อหือ วันนี้อากาศดี ดีแบบสุดๆเลยอ่ะ อืม <laughs> อืม ที่พวกหัวไม่ใช่อะไร นอนเพิ่งตื่นนอนเวร <laughs> ไม่ก็นอนกลางวันนะฮะ หิวดิ หิวก็ต้อง กินผลไม้ไปก่อน รองท้อง นี่เมล็ดนะครับ เมล็ดเนี่ย ขนุนเนี่ย คิดถึงสมัยเด็กๆ แม่เขาชอบ แกะขนุนแล้วก็เนี่ยต้มให้กินนะครับ อร่อยมากๆจริง อืม ไม่รู้ ไม่รู้ตอนนี้ขนุนข้างนอกเขาขายยังไงไม่ได้ซื้อนานแล้ว เพราะว่า ขีดเท่าไหร่ไม่รู้ ยี่สิบบาท หรือ สามสิบเนี่ย ไม่ ไม่แน่ใจครับ อืม อืม หอมจริง อืม พอชนะ เตรียมพร้อม <laughs> แกะ แกะแช่ตู้เย็นไว้กินเลยนะครับผม สวัสดีวันศุกร์ ช่วงเย็นๆนะฮะ อากาศดีมากเลย มาตากแดดอ่อนๆนิดนึง <laughs>